มานี่หน่อยมาเฝ้าตัวให้ดิเร็ว
เป็นอะไร
ลงมาเฝ้าตัวให้ดิจะดูดยา มาเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ก็มาแล้วนี่ไง
ตังก็ไม่ให้ยืมเอาตังค์มายืมก่อนดิ
ไม่เลิก ไม่
จะเอามาซื้อยานี้เฮ้ย
ถ้ามันทำแล้วไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องมา
โอ้ยเหี้ยบ่นมากกว่ากูได้แฟนโง่อีกแล้วไปคืนดีกับแฟนเก่าดีกว่า ร้องไห้เหรอ
เปล่า
ผมสำหรับใครที่แบบอยาก test clan อยากหนึ่งหนึ่งกับพี่อยากดูพี่จีบสาวแบบสดๆร้อนๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยนะครับพี่เนี่ย stream ทุกวัน2 ทุ่มขึ้นไปนะ แล้วไว้เจอกันนะครับผมน้องๆวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมาแนะนำนะครับผมนี่นะครับผมเว็บ TH Shop สำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทนะครับเพิ่มโอกาสสุ่มได้ 20% ว้าวคุ้มเลย แล้วก็สำหรับใครที่เติมเกิน200 บาทแล้วไม่ได้เลยนะครับผมก็มีโอกาสลุ้นรับ 10,000 เพชรแบบฟรีๆเลยเรามาดูที่สุ่มรางวัลนะครับผมก็มีให้เล่นมากมายเลยนะครับผมเลือกเล่นกันได้เลยนะครับนี่นะผมมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับ มีแบบรางวัลเยอะแยะเลยแล้วก็ถ้าผมมีแบบสุ่มเพชรด้วยนะครับผมแบบสุ่มเพชรธรรมดานะผมสำหรับใครที่อยากสุ่มนะนี่นะผมมีสุ่มแบบของ rare ด้วยนะครับผมแบบพวกหัวขาวหนวดหมวกเอฟอะไรแบบนี้ครับมีท่าปักธงด้วย แล้วก็ดีนะผมมีท่า AK มังกรฟ้าชุด rare นะครับผมแล้วก็ชุดแล็กนาล็อกแล้วก็แบบพวกเพชรอะไรตามไปนะครับและนี่นะผมก็มีให้สุ่มท่า rare ด้วยนะครับผมมีท่า AK มังกรฟ้ามีท่าเต้น แล้วก็มีอะไรมากมายเลยครับมีท่า Booyah ด้วยแล้วก็มีท่าปักธงนะครับผมมีท่าวิดพื้นโอ้โหและนี่นะผมก็เติม210 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โหเรียกว่าได้แล้ว ผมอยากได้ท่า MP ว่ะเพราะผมยังไม่มีนะครับท่าอื่นผมมีหมดแล้วอ่ะ
เขาแบบโอ้โหไปไหนวะล่ะ
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอบแรกได้เลยเหรอเฮ้ยรอบสองเฮ้ย เฮ้ยทำไมได้ง่ายจังวะแล้วก็ add ไปแบบติดต่อที่แอดมินได้เลยนะครับผมเฮ้ยมันง่ายจังวะอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมสำหรับใครที่อยากไปสุ่มนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าจุ๊บจุ๊บ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เมาได้ทีแล้วเว้ย ฉัน พี่ไม่เมานะพี่ไม่เมาพี่ไม่เมาพี่ไม่ได้เมานะครับคนดู พี่ก็แค่กินน้ำกระท่อมไปนิดนึง ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่เนี่ยก็จะไปแกล้งเมาใส่แฟนนะครับผมหรือว่าแกล้งติดยานะครับผมน้องๆแบบว่าแกล้งกินน้ำกระท่อมแกล้งกินแบบว่าแกล้งดูดอะไรแบบนี้บ้างนะครับเอาให้แฟนหัวร้อนเลยนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะไปหัวร้อนใส่แฟนพี่นะครับแล้วก็มาดูปฏิกิริยาแฟนพี่กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็อย่าทำตามนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับการดูดยาการกินเหล้าอะไรเหี้ยอะไรท้องทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับน้องๆโอเคก็พี่ขอสัก 3,000 ไลค์นะครับเดี๋ยวพี่เชิญสุดที่รักพี่มาเลยดีกว่า
ฮัลโหล
ทำเลย
นอนเล่น
นอนเล่นทั้งวันเลยไม่ทำมาหากินไม่ทำเหี้ยอะไรเลยหรอ
เอ้าทำไมต้องพูดแบบนี้อะพูดดีๆไม่เป็นหรอ
ก็ทำอะไรบ้างดิโตแล้วนอนกินบ้านกินเมืองว่ะ
เอ้าก็ทำป้าเพิ่งมานอนเล่นเอง
ใครจะไปรู้วะไม่ใช่ข้าว
อ่ะแล้วจะพูดทำไมล่ะ
ก็จะไปรู้ไหมล่ะ
กินอะไร
กินทอม
พี่กรณ์
หืมอะไร
เอาดีๆกินอะไร
ก็กินกระท่อมนี่แหละมันถูกกฎหมายแล้วไงจะอะไรนักหนาวะ
อย่ากวนประสาท
ของมันถูกกฎหมายแล้วมึงจะอะไรนักหนาวะข้าว
แล้วจะหัวเราะใส่ทำไมล่ะ
มันไร้สาระไหมกินเลยแบบนี้แล้ว
แล้วจะล้าอะไรตรงไหนแค่ถามเฉยๆว่ากินอะไร อะไรเนี่ยทำอะไร
ดูดยา <sighs> ดีดว่ะเฮ้ยพาโดดดิเฮ้ย เอ้าอะไรวะ
ก็ลงตรงนี้ก็ได้ปะล่ะลงดิ
ไร้สาระไว้ที่ได้แฟนโคตรโง่เลยหาใหม่ดีไหมเนี่ย
อะไรวะ
อะไร
แล้วทำไมต้องพูดขนาดนี้อ่ะ
แล้วทำไมอ่ะไม่พอใจก็เลิกไปเลยไป
มันยาอ่อนปะเนี่ยถ้าดูดยาแล้วเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องโถ
แล้วทำไม
แล้วทำไมต้องหัวร้อนใส่ด้วย
ก็อารมณ์ไม่ดีทำไมอ่ะก็พูดดีๆหน่อยดิเฮ้ยเป็นแฟนอ่ะ ทำไมต้องทำให้หัวร้อนด้วยวะ
พูดไม่ดีตรงไหน
เนี่ยพูดมากอ่ะโอ้โหรำคาญว่ะ เงียบๆหน่อยดิ
เออเงียบให้ก็ได้
โอ้น้อยใจอีกแล้วเหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กโง่เลย
โอ้เกินไปเปล่าพี่กรณ์บ้าปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาเป็นตัวโหโง่อีกแล้วจะตายอีกแล้วเฮ้ยก็ตามมาดิเฮ้ย
คน ทำอะไรก็ผิด ก็มันเจอคนก็มันวิ่งขึ้นมา
เอ้ยแล้วเธอไม่ตามมาวะเฮ้ยโอ้โง่อีกแล้วไอ้ที่กูได้แฟนโง่จังวะ
เอ้าก็มันดักอยู่ใครจะไปรู้ว่าเฮ้ย
เหี้ยโง่ว่ะแค่นี้ยังไม่รู้เลย แม่ง ต้องให้พูดทุกเรื่องเลยดูดยาต่อแล้ว
เกินไปปะ
เงียบทำไม รับไม่ได้เหรอรับไม่ได้ก็เลิกไปเลยไป
ไม่ใช่ว่ารับไม่ได้แต่พี่ก็บอกไม่ใช่ให้หนูเงียบอะ
ได้สาระว่ะแม่ง อีเหี้ยกูได้แฟนโคตรโง่ หาใหม่ดีกว่า
อะไรมันต้องพูดขนาดนี้ด้วย
พาโดดดิแล้วทำไมอ่ะเฮ้ยแล้วคนมันอารมณ์ไม่ดีอยู่
เขาไปทำอะไรทำไมอารมณ์ไม่ดีอะ
อย่าพูดมากดิ
เอ้า ก็ปกติก็เป็นอย่างนี้
ปกติที่ไหนพูดมากชิบหายเลยแล้วแม่งพูดแบบน่ารำคาญว่ะ
เออไม่พูดก็ได้ทำอะไรก็ผิด
น้อยใจอีกแล้วดูดิแทนที่จะปรับตัวให้มันดีขึ้นน้อยจงน้อยใจที่เหมือนเด็กเลยเลิกไปเลยไหม
ก็ไม่ชอบพูดมากไม่ใช่หรอก็ไม่อยากพูดให้ฟังแล้วนี่ไงจะเอาอะไรอีกอ่ะ
เหมือนเด็กเลยมานี่หน่อยมาเฝ้าตัวให้ดิเร็ว
เป็นอะไร
ลงมาเฝ้าตัวให้ดิจะดูดยา มาเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
ก็มาแล้วนี่ไง เลิกไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
เลิกไม่ได้
ทำไมรับไม่ได้ก็เลิกไปเลยไปรีบเดินมาดิต้องจะอยู่บนบ้านทำไมวะเฮ้ยเป็นแฟนกันปะเนี่ย
ฟาร์มของปะ
เอ้ยก็มาฟาร์มข้างนอกได้ไหมทำไมต้องฟาร์มแต่ข้างในวะ ไม่หาแฟนใหม่ดีปะเนี่ย ก็ช้าแม่ง
ทำอะไรก็ผิด
แล้วทำไมแล้วมึงทำไมไม่พอใจก็เลิกไปเลยไป
ไม่เลิก
เออก็ไม่ต้องเลิกโง่อีโง่
ด่าไปเถอะไม่ได้โทรมาถาม
รอด้วยดิแม่งรีบไปไหนวะเฝ้าตัวให้แป๊บนึงดิทำธุระก่อน
ธุระอะไร
เออไม่ต้องมีเสือกดิเฮียเป็นอะไรหนาว
ก็ไม่เห็นเหมือนกันเลยจะได้
เฮ้ยเฮียอย่าเพิ่งเสียงดังนี้เฮียมีคนมาไอ้สัตว์เฮ้ย
ไม่ได้แบบ
มาเร็วดิดอกไปว่ะ
กูด่า
ไม่พอใจก็เลิกไปเลยไป จะอะไรหนาวกูวะ เป็นแบบกูเป็นของกูแบบนี้มาตั้งนานแล้วรับไม่ได้ก็เลิกไปเลยไป โอ้ยกูได้แฟนโง่จังวะ
เออ
แม่ง
วิ่งมาชุบดิ
ไม่ต้องพูดมาก โอ้กูตายเพราะมึงเนี่ยโอ้ แม่ง อะไรวะ
โอ้ ผิด
โง่ ที่รัก
อะไร อะไร
ยืมตังค์หน่อย
พูดไปทำไม
มาซื้อยา
ไม่ให้
เอ้ย ทำไมวะรักกันปะเนี่ย
ถ้าเธอยังไม่เลิกไม่รักกันมันก็ต้องห้ามเหมือนกันว่าไม่ดีเขาจะแจ้งตำรวจ
ฮะจะแจ้งตำรวจไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะมึงอยากให้แฟนตัวเองติดคุกเหรอวะ
อืม เอ้า ก็เธอไม่ยอมเลิก
เฮ้ยแล้วอยากให้พี่ติดคุกเหรอถามจริงคิดได้แค่นี้เหรอ
ใช่ ใช่
โอ้โหความคิดไอ้เหี้ยแม่งมันก็เลิกกันไปเลยไปถ้ารับไม่ได้อะ
อืม ทำไม ไม่เลิกไม่เลิก
แม่งอยากได้เฟลเลย
พูดขนาดนี้ก็ยังไม่เลิกอีกเนาะ
แล้วทำไมก็บอกอยู่รับไม่ได้ก็เลิกไปเลยไป จะอะไรนักหนาวะตังก็ไม่ให้ยืมเอาตังค์ยืมก่อนดิ
ก็บอกว่าไม่เลิก ไม่
แล้วจะเอามาซื้อยานี้เฮ้ย
ถ้ามันทำแล้วไม่ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องมา
โอ้ยเหี้ยบ่นมากกว่ากูได้แฟนโง่อีกแล้วไปคืนดีกับแฟนเก่าดีกว่า
แล้วทำไมต้องพูดถึงแฟนเก่าด้วย
แล้วทำไม แม่ง งงแงเหมือนเด็กเลยวะ
เขาไม่ดีขนาดนั้นถึงจะพูดถึงแฟนเก่าเลยไหม
อย่าง
แล้วเนี่ยมันมีตัวเนี่ยเธอ
น้อยเขาก็ให้ตังค์อ่ะ ก็ช่วยยิงอยู่ไหมโอ๊ย แม่งเออ เธออย่างโง่อีกโอ้โคตรโง่ว่ะ
อะไรก็ไม่เห็นมันปะ
ก็โง่ปะ แม่งเสียเวลาชุบอีก
อ่ะถ้าเธอฉลาดเธอก็หนี
แล้วทำไมเสือกเลยเสือกอะไรชีวิตเขาเฮ้ย เฮ้ย เพราะเธอเนี่ย3 รอบแล้วแม่งไม่ได้เล่นง่ายเฮีย กินน้ำท่อมแป๊บ
อะไร
อะไรแล้วเป็นอะไร จะอะไรกับกูนักหนามึงอะ
เธอ อะไร
ต้องเป็นอะไร
อ้าวทำไมอยู่ๆถึงมาทำอะไรแบบนี้ได้
แล้วทำไมอะเสือกอะไรวะชีวิตกูปะ
ก็เป็นห่วงปะ
ไม่ต้องเสือก จะเอาตำรวจมาจับไม่ใช่หรอ ไปไกลตีนไป
ก็เป็นห่วงอะไม่ต้องพูดอะไรแบบนี้ด้วย
ก็ตังมายืมดิถ้าเป็นห่วงอะ
ไม่ให้
เฮ้ยงกว่ะกูเลือก
ก็ไม่อยากให้เธอทำอะไรแบบนี้อ่ะ
เธอเลิกกันไหมเฮียแม่งโคตรงกอะแบบแค่ตังยังไม่ให้ยืมเลยเลิกกันไหมไปหาแฟนรวยๆที่แบบค้ายาดีกว่า
เพราะทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย
ก็ผิดก็รู้ตัวนี่ ร้องไห้เหรอ
เปล่า
ขี้หมูร้องทำไม เฮ้ยพี่แกล้งเล่น พี่ไม่ได้ติดยา ร้องไห้เหรอ
มันแกล้งเล่นไหมอ่ะ
เออขอรู้เขาแกล้งเล่นเขาอยากรู้ว่าเธอจะรักเขาไหม เอออยากให้ที่เดียว เธอขอโทษเขาแกล้งเล่นเนี้ยเขาอยากรู้ว่าเธอรักเขาไหมไงว่าเธอจะทิ้งเขาไหม
เอาแล้วเขาเล่นกับเธอไหมล่ะ
ก็เขาอยากรู้ว่าเธอจะรักเขาไหมเธอจะทิ้งเขาไหมไงเธอเขาไม่ทิ้งเธอรักเขาไงเขาก็ดีใจแล้ว
เอาแล้วแค่นี้มันยังแสดงความรักไม่พออีกเหรอ
ก็รักก็เขาอยากรู้ว่าเธอจะรับได้ไหมขอบคุณนะ แล้วอย่าร้องเช็ดน้ำตาก่อนเร็วอึ๊บอึ๊บ เร็ว
ไม่ไม่คุยด้วยหรอก
ไม่เอาอึ๊บก่อนเร็วอึ๊บ เดี๋ยวจะให้ไปอึ๊บที่ห้อง
ไม่
<laughs> เร็วดีกัน ดีกัน
มันจะมีอารมณ์
โอ้ยเธอ เฮ้ย กูจะไปง้อ ชิบหายแล้วคนดูครับ ไอ้เฮียไม่รับด้วยเฮีย ไม่ปกติต้องรับดิ ไม่รู้ว่าผมแกล้งแรงไปว่าคนดูครับเดี๋ยวผมต้องไปตามง้อแฟนผมก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้ละกันนะครับผมกูจะไม่ทำต่อแล้วนะครับไอ้แกล้งชวนทะเลาะไอ้เฮียอะไรเนี่ยแม่งแฟนกูจะทิ้งกูอยู่แล้วเนี่ยคนดูน้องๆนะครับฟังพี่ไว้นะก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะครับน้องๆอย่าไปดูดยาอย่าไปยุ่งเลยนะครับขอพูดแบบนี้นะครับนั่งเล่นเกมอยู่บ้านชิวๆดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวพี่ไปง้อแฟนพี่แหละไปแล้วครับน้องๆจุ๊บๆเฮียเบ้งชิบหายแล้ว เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปนะครับผมขาย ID เกมมากมายเลยนะครับผมน้องๆราคาเนี่ยแบบโคตรถูกนะครับดิหลักร้อยหลักพันแบบถูกๆเลยครับดูดิก็สำหรับใครที่อยากมาซื้อนะครับผมก็ดูด้วยนะครับเพจจริงผู้ติดตามอย่างน้อย 50,000 คนนะครับผม